โหไวมากอ่ะ
อืม
เป็นมือหรือเป็นเครื่องจักรเนี่ย
<chuckles>
สวยมากๆ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเดินแบบนี้อ่ะ เดินเหมือนม้า pony เลย นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องบริ้งค์ไบรท์มาอยู่ทะเล เราจะมาทำผมทำผมสีสีแบบเป็นสีสันให้เต็มหัวเลย
ก็ ใช่ ใช้
อย่างนี้เลย
ใช้ไหมมาถักนี่เป็นอย่างนี้เลยนะถักปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย เก็บจับดิเก็บจับ โอ้โหสวย
ใช่ปะ ไม่ใช่อย่างนี้จะเยอะเกิน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาถักให้ดู
เดี๋ยวก็แกะแล้ว
มา
ไปเริ่มเลยบิงคนแรก
อ่าเป็นคนสวยก่อนเนาะ
ไปนั่งเลยค่ะ
นั่งตรงนี้ โอเค เดี๋ยวคอยดูนะ เสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนน้องบิงบ๊ายบายหน่อย โอเค โหไวมากอ่ะ
อืม
เป็นมือหรือเป็นเครื่องจักรเนี่ย
<chuckles> น่าจะเครื่องจักรค่ะพี่ <chuckles>
มือไวมาก ชุบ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 ไว้มาดูตรงพ่อนี่ มาดูในกล้องนี่
สวยสวยดูดิ
สวย
สวยอ่ะบิงเข้ากับชุดเลยอ่ะ
ใช่ สีชมพูสีเดียวกับชุดว่ายน้ำบิงเลย น้องบิงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อเอาให้ดูนะ สวยมากๆเลย <laughs> จ้า เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้บิงดู โอ้เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยดูดิดูดิสวยเลยอ่ะ
เฮ้ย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 พ่อไปดูข้างนี้ก่อน
สวย
นี่ เป็นลายเลย
อันนี้หนูจะติดกาวที่ไหมนะคะ ไม่โดนผมน้อง เพื่อจะได้สระผมได้เล่นน้ำได้ค่ะ
ได้เลยครับ นี่ติดกาวตาช้างด้วย โอ้
ติดที่ไหมนะคะ
อืม มันจะได้แน่นๆโอ้ติดกาวลงไปที่ผมนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ไหมค่ะพี่
เออ ที่ไหมนะครับ ที่ไหม
<chuckles>
แล้วก็ตัดออก ตัดออกไปแล้ว ตัดผมไหม ไม่ใช่
<chuckles> ตัดไหม
ตัดไหม ว้าวบายบายนู่น ผมที่ ที่เขาตัดผมน้องบิงออกมา
ทำไมผมน้องเป็นเป็นสีนี้อ่ะ
ฮะ ผมน้องบิงเป็นสีนี้อ่ะอุ้ย
แล้ว
เก็บแล้วเก็บเก็บเก็บ โอ้เก็บให้พี่เขา เก็บให้พี่เขา เดี๋ยวมันปลิว นี่นะครับ น้องบิงทำผม pony unicorn เสร็จแล้ว ขอขอลองเอามือจับหน่อย หูสวยอ่ะ เฮ้ย ไหนลองเดินสิ มันจะเดินเหมือนอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเดินแบบนี้อ่ะ เดินเหมือนม้า pony เลย มาหาพ่อใกล้ๆเร็ว โอ้สวยอ่ะ สวยมากๆ หมุนหน่อยหมุน โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ น้องบิงก็ขอลาไปก่อนนะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมน้องบิงด้วยนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จ้า ตึ้ง